หอบฝนถล่มเกิดน้ำท่วมดินสไลด์เตือนพื้นที่สีแดงสี่จังหวัดเตือนภัยรับมือพายุฝนฟ้าคะนองวันนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็น วันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคมซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงรวมถึงพื้นที่อากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบนพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเป็นกันบ้างครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจากที่มีการแจ้งเตือนอากาศหนาวเย็นตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงในวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณพื้นที่ไหนที่ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติกับอากาศหนาวเย็นที่หนาวแรงที่สุดในรอบปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันบ้างหรือพื้นที่ไหนที่มีอากาศหนาวเย็นแค่ในบางช่วงแค่ หนึ่งถึงสอง วันยังไม่พอได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอากาศหนาวเย็นจะถอยร่นขึ้นไปแล้วก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับซึ่งในวันนี้ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก็ยังคงปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยอยู่นะครับ ที่มีกำลังค่อนข้างแรง จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ เฮกโตปาสคาลปกคลุมอยู่นะครับดังนั้นในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุมจึงยังคงทำให้มีอากาศเย็นมีอากาศหนาวมีอากาศหนาวจัดและมีลมแรงซึ่งบริเวณพื้นที่ยอดดอยก็ยังอุณหภูมิยังคงต่ำอยู่นะครับอยู่ที่ หกถึงสิบสอง องศายอดภูอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสอง องศาอากาศที่แห้งและลมแรงต้องเฝ้าระวังในด้านของไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรกันด้วยนะครับ ซึ่งนะครับในด้านของอากาศหนาวเย็นยังคงปกคลุมในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะค่อยๆมีกำลังอ่อนลงนะครับเป็นกำลังค่อนข้างแรง และหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นกำลังอ่อนถึงปานกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมจนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหลังจากนั้น สามสิบ ธันวาคมจะเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาแล้วนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเริ่มมีลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกจนถึงในช่วงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองถึงสาม มกราคมมวลเย็นถอยนะครับและหลังจากนั้น สี่ มกราคมมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมอีกครั้งเป็นกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับส่วนฝนนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามานะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่าง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล ขอให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยทะเลอ่าวไทย จะมีกำลังแรงนะครับ คลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร อันดามันคลื่นสูง สอง เมตร ห่างจากฝั่งสูง สองถึงสาม เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่าง ระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรืออ่าวไทยและทะเลอันดามัน ขอให้เดินเรือด้วยความระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่ สิบหก และศูนย์อุตุนิยมวิทยายังออกแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้บริเวณจังหวัดพัทลุง ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาสนะครับ ต่อไปมิ่งจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลบาลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งภาพน้ำท่วมนะครับ กระแสน้ำพัดหลังคาเรือนของชาวบ้าน ไหลไปตามน้ำนะครับ หลายหลังเลยนะครับ ดังในคลิปภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจเมืองทุ่งสง ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป อ่วมหนัก น้ำท่วมยะลา ซึ่งนะครับ ภาพน้ำท่วมในครั้งนี้ น้ำท่วมหนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปี จากฝนตกหนัก ฝนถล่มบริเวณพื้นที่จังหวัดยะลา ท่วมจนมิดหลังคาบ้าน เสาไฟฟ้า หลังคาเรือนของชาวบ้าน ซัดลอยไปตามน้ำ ขณะที่ครูและนักเรียน ประมาณ ยี่สิบ คนติดอยู่บนหลังคาโรงเรียนนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณพื้นที่หน้าวัดบากง อำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาสอ่วมเลยนะครับ อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากยะลาทูเดย์ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป หลังจากที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดยะลา ตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม จนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุด ระดับน้ำยังไม่มีแนวโน้มลดลงนะครับ ทำให้เกิดปริมาณน้ำสะสม ไหลเอ่อเข้าท่วมพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ทั้งถนน บ้านเรือน โดยเฉพาะพื้นที่ราบ พื้นที่รับน้ำ รอยต่อเขตเมืองสเตงนอก และเขตเมืองยะลา เส้นทางสายตือบ่อสเตงนอก ระดับน้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตร รถเล็กอย่างรถจักรยานยนต์ รถยนต์เก๋ง ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ มีเพียงรถกระบะที่ยังสัญจรได้ แต่ต้องใช้ความระวัง โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองยะลา ได้จัดกำลังเข้าอำนวยความสะดวกประชาชน ดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนในเส้นทางดังกล่าว โดยชาวบ้านบอกว่า น้ำมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ เพิ่มระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ได้เตรียมความพร้อมแล้ว รอบที่แล้วก็ท่วมแล้วนะครับ แต่รอบนี้หนักกว่าฝนตกไม่หยุด ขณะที่ในส่วนเขตเทศบาลนครยะลา น้ำได้ไหลเข้าท่วมขังบ้านเรือน ถนนหนทางในเขตชุมชนหลังวัดยะลา ธรรมาราม ชุมชนหลังโรงเรียนจีน และอีกหลายพื้นที่ รวมทั้งในย่านตลาดเก่า ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา ส่วนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เป็นภาพน้ำท่วมหนักอำเภอรามันจังหวัดยะลา ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาพน้ำท่วมในพื้นที่พิกัดโรงเรียนกรุอานบารอต บาลอ อำเภอรามันจังหวัดยะลา ซึ่งนะครับเป็นภาพนักเรียนกว่า ยี่สิบ คน นั่งอยู่บนหลังคาโรงเรียน ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจสื่อเถื่อนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับ แจ้งพื้นที่หมู่ที่ เก้า หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสเตงนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ปริมาณมวลน้ำจากบ้านบุดี ได้ไหลลงมาสมทบกับน้ำ ในพื้นที่นะครับ ทำให้ขณะนี้ พื้นที่บริเวณถนนแยกไฟแดง ซอย สิบสอง ไปจนถึงแยกเบอร์เซง มีน้ำท่วมถนน และเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ซอยปัจจูรงค์ ผังเมือง สี่ ซอย หกซอยจิตรภักดีหนึ่ง ตำบลสเตงนอก ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คาดการณ์ว่าหากมีฝนตกต่อเนื่องอีก จะทำให้มวลน้ำทะลักเข้าท่วมเขตพื้นที่ใกล้เคียง เนื่องจากขณะนี้ผังเมือง สี่ ซอย หก มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ขอให้ผู้ที่อาศัยบริเวณพื้นที่ดังกล่าวติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจยะลาทูเดย์ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปน้ำท่วมนราธิวาสไม่เพียงหนักสุดในรอบ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับแต่ปริมาณฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องนะครับกว่า หกร้อย มิลลิเมตร เป็นปริมาณฝนที่ตกหนักมากที่สุด ภูมิประเทศบริเวณจังหวัดนราธิวาสยะลา เป็นแนวเขาสูงชัน ฝนตกหนักจะทำให้เกิดน้ำไหลหลาก พัดพาต้นไม้ท่อนสูงโขดหินลงมาด้วย ทำให้ชุมชนเชิงเขาเสี่ยงอันตรายมากนะครับ ขอส่งกำลังแรงใจ ไปยังพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณมุนตรีอุดมพงศ์ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป เป็นภาพของพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ยะลาและปัตตานี ที่เผชิญกับน้ำท่วมหนักในปีนี้ บางพื้นที่น้ำท่วมหนักกว่า ห้าสิบ จนถึง แปดสิบ ปีเลยนะครับ ตอนนี้ทราบว่าในทุกอำเภอของจังหวัดนราธิวาส น้ำท่วม ทั้งจากแม่น้ำโกรก แม่น้ำบางนารา และแม่น้ำสายบุรี น้ำท่วมหนักในพื้นที่อำเภอสุขิรินทร์ มาถึงอำเภอสุไหงโกรก อำเภอตากใบ และหนักที่สุดอำเภอรือเสาะ อำเภอระแงะ รวมถึงอำเภอยี่งอ และกำลังจะไหลเข้าบริเวณพื้นที่อำเภอเมือง ซึ่งตามจุดที่มีน้ำระบายลงทะเลนะครับ รวมถึงพื้นที่จังหวัดยะลา น้ำในแม่น้ำปัตตานีก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วม ในพื้นที่อำเภอเมืองยะลา และจะกระทบในพื้นที่ปลายน้ำในจังหวัดปัตตานี ขอส่งกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากภาพนักข่าวและประชาชนในพื้นที่นะครับ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป น้ำท่วมหนักรางรถไฟทรุด การรถไฟแห่งประเทศไทยปิดเส้นทางเดินรถจากสุไหงโกรกยะลา ส่วนสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงแค่สถานีรถไฟยะลา ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานได้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ในหลายพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนใต้ ทำให้เกิดน้ำท่วม ดินสไลด์ปิดเส้นทางถนน และถนนรางรถไฟ ทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ประกาศปิดเส้นทางเดินรถไฟสายใต้ จากสุไหงโกรกยะลา เนื่องจากรางรถไฟทรุด บริเวณเส้นทางตันหยงมัด ป่าไผ่ อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส จากเหตุอุทกภัย ทำให้รถไฟทุกขบวนจากสุไหงโกรก งดเดินรถ ส่วนผู้ใช้บริการที่เดินทางโดยรถด่วน รถเร็ว ขบวนสุไหงโกรก กรุงเทพอภิวัฒน์ จะใช้บริการต้นทางจนถึงปลายทางสถานีรถไฟยะลา ภายในเขตเทศบาลนครยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลาโดยทางรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้ขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์ รถทัวร์ เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารตกค้าง สำหรับขบวนรถท้องถิ่นจะเริ่มต้นและสิ้นสุดที่สถานีรถไฟยะลานะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจยะลาทูเดย์ ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เร่งอพยพประชาชน ได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ ของอำเภอเมืองรือเสาะจังหวัดนราธิวาส ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกา พันเอกสิทธิชัยบำรุงเขต ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ ทหารพรานที่ สี่สิบหก ร่วมกับชุดปฏิบัติการ กิจการพลเรือน ลงพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากอุทกภัยน้ำท่วมที่เกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง โดยได้เคลื่อนย้ายสิ่งของที่จำเป็นขึ้นสู่ที่สูง พร้อมอพยพประชาชนและสัตว์เลี้ยงไปอยู่ในเขตสำหรับผู้อพยพ จนกว่าระดับน้ำจะลดลงนะครับ ทั้งนี้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ได้จัดเตรียมความพร้อมในด้านกำลังพล พร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยอย่างทันท่วงทีนะครับ ซึ่งหากประชาชนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ภัยพิบัติดังกล่าว สามารถขอความช่วยเหลือจากหน่วยทหารใกล้บ้านท่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจข่าวสารบ้านเฮา ต่อไปมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาทางตอนล่างนะครับ และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศา ส่วนทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับส่วนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนภาคเหนือ บริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสอง เฮกโซปาสคาลปกคลุม ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ยังคงมีลมกระโชกแรง แต่ในด้านของลมจะเริ่มลดลงแล้วนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ จะมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล บริเวณเส้นความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบหก เฮกโซปาสคาลปกคลุมนะครับ จึงมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ